เคยเห็นหุ้นที่วิ่งขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะไหมครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ แรงขับเคลื่อนของมันไม่ใช่ผลประกอบการของบริษัทเลย แต่เป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศมหาอำนาจล้วนๆ และนี่แหละครับคือเรื่องราวสุดมันของหุ้นที่ชื่อว่า Critical Metals Corp ลบ 24.19%ฟังไม่ผิดครับ ภายในวันเดียวเท่านั้น มูลค่าหายวับไปเกือบ1ใน 4 ของบริษัท ในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะไปเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะไปไขปริศนาเบื้องหลังความผันผวนแบบสุดขั้วของหุ้น Critical Metals Corp หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า CRML เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย เรื่องของเรื่องก็คือบริษัทที่ชื่อ Critical Metals Corp หรือ CRML ที่เทรดอยู่ในตลาด NASDAQ เนี่ย จู่ๆราคาหุ้นก็เหวี่ยงซะรุนแรงเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอะไรคือชนวนของเรื่องนี้ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ก่อนที่มันจะดิ่งเหวแบบนี้เนี่ยนะ หุ้น CRML กำลังเป็นขาขึ้นแบบสวยๆเลย ขึ้นมา 5 วันติดๆกันเลยครับ นักลงทุนตอนนั้นน่ะเขาเดิมพันกันว่าความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน จะทำให้แร่สำคัญสำคัญขาดตลาด แต่แล้วไงรู้ไหมครับ สถานการณ์มันพลิกเลย แค่ข้ามคืน พอมีข่าวออกมาว่าความตึงเครียดกำลังจะคลี่คลายเท่านั้นแหละ เทขายกันสนั่นเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ความผันผวนที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มาจากผลประกอบการของบริษัทเลยแม้แต่น้อย แต่มันมาจากสนามรบที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือเกมภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันมาจากการที่จีนประกาศนโยบายใหม่ บอกว่าจะจำกัดการส่งออกแร่หายากหรือที่เรียกว่า rare earth ซึ่งไอ้แร่พวกเนี้ยเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆ ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งหลายแหล่ พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ ก็สร้างความกังวลไปทั่วโลกเลยครับว่าของจะขาดตลาดไหม และนักลงทุนก็เริ่มมองหาทางเลือกอื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ CRML เนี่ยแหละครับ ความตึงเครียดทางการเมืองนี่แหละครับ กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ดันราคาหุ้น CRML ให้พุ่งขึ้นไปตลอด 5 วันเต็มๆ ราคามันพุ่งเอาๆสะท้อนความกลัวของตลาดเลยครับว่า เฮ้ย supply chain กำลังจะมีปัญหาใหญ่แล้วแน่ๆ แต่แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ เมื่อมีประกาศอย่างเป็นทางการออกมาว่า ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนกำลังจะผ่อนคลายลง ซึ่งข่าวดีทางการเมืองเนี่ยแหละ กลายเป็นข่าวร้ายซะงั้นสำหรับนักลงทุนที่ไปลงเงินเดิมพันกับความขัดแย้งนี้ โอ้โห แล้วการดิ่งลงแบบหนักหน่วงในวันเดียวเนี่ย มันยืนยันความจริงข้อหนึ่งได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับว่า ในเคสนี้มูลค่าของบริษัทเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดโดยปัจจัยพื้นฐานอะไรเลย แต่กลับถูกลากขึ้นลากลงตามกระแสลมของการเมืองระหว่างประเทศล้วนๆเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาจากเรื่องราคาหุ้นกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วมาดูกันดีกว่าว่าไอ้สิ่งที่ CRML ทำธุรกิจอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ยังไงทำไมแร่ธาตุพวกนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นแร่ธาตุที่สำคัญขนาดนั้น ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ แร่ธาตุสำคัญเนี่ยก็คือองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโลกยุคใหม่ของเรา ตั้งแต่เรื่องเทคโนโลยีไปจนถึงความมั่นคงของชาติ และปัญหาหลักๆ เลยก็คือ แหล่งที่มาของมันมีจำกัดมากๆ แถมยังถูกควบคุมโดยไม่กี่ประเทศเท่านั้นเอง เรามองมารอบๆตัวเราสิครับ แร่ธาตุพวกนี้อยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลย ในสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ในรถยนต์ไฟฟ้าที่เริ่มเห็นกันเยอะขึ้นบนถนน ในเทคโนโลยีทางการทหารที่ใช้ปกป้องประเทศ หรือแม้แต่ในกังหันลมที่ผลิตพลังงานสะอาด ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยล้วนขับเคลื่อนด้วยแร่ธาตุที่เรียกว่าสำคัญเหล่านี้ทั้งนั้นเลยครับ ความสำคัญของแร่ธาตุพวกนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก เมื่อสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan ถึงกับประกาศเลยนะครับว่าจะลงทุนในแร่ธาตุสำคัญ เพื่อสนับสนุนความมั่นคง และความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจของสหรัฐ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติไปแล้วครับ พอต้องมาเจอกับความผันผวนสุดๆ แบบเนี้ย CRML เขาทำยังไงล่ะ เขามีวิธีรับมือไหม ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่า บริษัทเขากำลังวางกลยุทธ์เชิงรุกยังไง เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตของตัวเอง และนี่ก็คือการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆของบริษัทเลยครับ เขาเริ่มกระจายแหล่งที่มาของอุปทาน โดยไปทำข้อตกลงกับโครงการเหมืองในกรีนแลนด์ เพื่ออะไรนะเหรอครับ ก็เพื่อลดการพึ่งพาจากพื้นที่ที่มีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์สูงๆนั่นเอง ข้อตกลงใหม่นี้ถือเป็นการสร้างพันธมิตรที่แข็งแรงเลยนะครับ เพราะว่า 1 ใน 4 ของผลผลิตในอนาคตจากโครงการนี้ ถูกจองไว้เรียบร้อยแล้วโดย RE Alloys และ Ucore Rare Metals ซึ่งสองเจ้านี้ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญในห่วงโซ่อุปทานแร่หายากของอเมริกาเหนือเลย นี่มันคือการสร้างหลักประกันชั้นดีเลยครับว่าผลิตออกมาแล้วมีคนรับซื้อแน่นอน ดังนั้นถ้าเรามองภาพรวมของข้อตกลงนี้ มันเป็นมากกว่าแค่การทำธุรกิจธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ มันคือการวางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคงของบริษัท โดยการการันตีกระแสเงินสดในอนาคต และที่สำคัญคือลดความเสี่ยงจากการที่ต้องไปพึ่งพาแหล่งผลิตแค่ที่เดียว เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เรื่องราวของ CRML ทั้งหมดเนี่ยมันให้บทเรียนสำคัญอะไรกับเราบ้าง ซึ่งผมว่ามันเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการลงทุนในยุคปัจจุบัน ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือความผันผวนอย่างรุนแรงของหุ้น CRML เนี่ยมันไม่ได้มาจากปัญหาภายในบริษัทเลย แต่มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆของความเสี่ยงทางการเมืองระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่าความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองครับ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเลยครับ ตอนที่หุ้นพุ่งขึ้น ก็เพราะความกลัวเรื่องจีนจะจำกัดการส่งออก พอหุ้นดิ่งลง ก็เพราะความตึงเครียดทางการค้ามันผ่อนคลายลง และเพื่อจะรับมือกับความไม่แน่นอนนี้ บริษัทก็เลยต้องวางกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงกับตัวเอง เห็นไหมครับว่ามันคือวงจรที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ล้วนๆเลย เรื่องราวทั้งหมดของ CRML เนี่ยมันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้คิดตามกันนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่เศรษฐกิจและการเมืองมันเชื่อมโยงกันจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วเนี่ย การลงทุนโดยที่เราไม่มองเกมการเมืองระดับโลกเลยมัน เป็นไปได้จริง ๆ เหรอครับ